มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนด่านตรวจอลเวง
แหมอีซูซุดีแม็กนี่สวยจริงๆโอ้โหสุดยอดเลย ไปเลยไปเลย ขอบคุณมากครับ เยี่ยมเลย เตมาเลย
จำเป็นต้องหยุดตรงนี้ซะด้วย
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับขอตรวจคนครับเชิญนี้ฮะ
ผมไม่ได้มีรถมาแล้วครับ
ผมเห็นคุณจอดรถไว้นู้นพอเห็นด่านแล้วก็ทิ้งรถไว้เลย
ตาดีจริง
มาเชิญเชิญเชิญนี่สารวัตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ไหว้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ผมผิดอะไรครับเนี่ย
ให้สารวัตรเขาจะตรวจไง
จะตรวจไงจะตรวจหน่อยไง
อะไรครับ
เป็นไงฮะ
ใจเต้นเป็นปกตินะเนี่ย ตับทำงานไม่ค่อยดีเลย
ใช่ครับอักเสบอยู่
ม้ามก็แย่นะเนี่ย
โอ้โห
นี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นไขมันในก่อเส้นเลือดเยอะ
โอ้โห
สารวัตรฮะเราเป็นตำรวจไม่ใช่หมอนะครับ อะไรนะนี่เป็นหมอแม่เลย
เป็นหมอแล้วตรวจอะไรเรา
เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย นี่สารวัตร อะไรเนี่ย
มันตีใน
เมาแน่ๆเลยเนี่ย
แน่ๆเลย
ผมไม่ได้เมาผมปวดหัวเฉย
ๆวันนั้นไงที่สารวัตรจับไง
จำได้ไหมกำลังจะเป่าอยู่แล้วอุบัติเหตุวันนั้นอยู่ฝั่งโน้น ฉันก็ไปเตรียมช่วยฝั่งโน้นเองก็หนีกลับไปเลยตอนเช้าเองจำได้ไหมที่ตามไปหาตอนเช้ามึงบอกว่ามึงไม่ได้เมาไง
ๆผมไม่ได้เมาอ่ะ
นี่ยังขับรถกลับมาถึงบ้านได้เลย
ใช่
แต่รถที่มึงขับน่ะเป็นรถตำรวจสายตรวจมึงเข้าใจเปล่าเนี่ยฮะ
ผมไม่คุยกับคุณหรอก
เอาแล้วคุณจะคุยกับใคร
เดี๋ยวคุยกับทนายผมแล้วกัน
โอ้มีทนายด้วยเหรอ
มีนี่ครับ
โทรมาเลย
ทนาย ทนาย
เรียกใครเนี่ย
เรียกทนาย
ใช้กลวยเนี่ยเหรอ
มาแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมช่วยเหลือคุณเต็มที่อยู่แล้ว อย่าไปกลัวเลยนะคุณจักรบุ๋ม โอเคนะสวัสดีครับ
จักรบุ๋มด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
สายเข้าอีกแล้ว
ยุ่งมาก
ฮัลโหลครับ ไม่ต้องกลัวฮะ คดีนี้คุณชนะความแน่นอนคุณสอน
เดี๋ยวขอโทษคุณทนาย มึงว่าความให้ใครกันแน่น่ะนะฮะ
เดี๋ยวนี่คุณทนายคุณนะ
คุณไม่มีสิทธิ์จะพูด คำพูดนี้ อาจเป็นหลักฐานต่อในชั้นศาลได้
ทนายครับเขาหาผมเมาครับ
คุณไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
คดีความนี้คุณชนะแน่นอนเลย
โอ้ขอบคุณมาก
นี่ครับ นามบัตรของผมครับ สมยศสุดทางด่วน
สุดทางด่วนด้วย
ผมว่าความมาแล้วทั่วโลกเลยว่าได้
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวขอพิมพ์ลายนิ้วมือหน่อยครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับพิมพ์ลายนิ้วมือครับ
พิมพ์ใส่อะไรอ่ะ
ใส่หมึกฮะ
หมึกอะไร
อยู่ในนี้ฮะ
แล้วแต่มึงจะเล่นนะเนาะ
เอาถูกต้องครับผม ผมบอกเลยแล้วกันครับผม คดีความเนี่ยผมว่ามาเยอะแล้ว เมื่อล่าสุดนี้
เป็นไง
อะไรกัน
ผมขอคุยโวหน่อยแล้วกัน
เอาเชิญ
ชาวแอฟริกา
เป็นไง
ล่อมาอยู่ที่เมืองไทยครับ
ล่อนี่คือน้องม้าหรือเปล่า
ล่อลามา
ล่อเข้ามาล่อเข้ามาฮะ
ล่อเข้ามาล่อม้าเข้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะชาวแอฟริกาล่อเข้ามาเอง
มึง มึงข้ามไปได้ไหมไอ้มุกเนี่ย เอาอันอื่นดีกว่าแบบทีเด็ดไปเลยสามารถจะได้รู้
คาเฟ่
ไอ้ล่อเนี่ยพระ
ล่อหายเนี่ยกูงงเนี่ยกูงงเนี่ย
วัวครับ
เอาวัว
วัวฮะ
วัว
เดินครับผม ไม่ข้ามสะพานลอยฮะผมจับวัวประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรครับ
โอ้โห เวลามึงเล่นมึงปรึกษาใครบ้างไหมเนี่ย
เล่นไปก่อนผิดถูกช่างมันครับผม ชายเมียง
เชียงใหม่
คุณไวคุณใช้ได้นั่งที่ครับผม
เอาคุณทนาย
ครับ
หมดแล้วเหรอ
ผมหมดแล้วครับ
หมดตับแล้วเหรอ
ผมขอตัวกลับไปนั่งที่ก่อนนะครับผม
ได้ครับผม
กูดูแล้วอึดอัดว่ามึงเนี่ย
ไปนั่งเลย แล้วก็พูดคุยกับลูกความของคุณด้วยนะ
ได้ครับ
เฮ้ยต่อไปครับ
โมไซมาเด็กแว้นมาไอ้พวกเด็กแว้นอยู่เลยอยู่เลย
คุณไม่เห็นด่านแล้วจะแหกด่านแล้วไม่เห็นเหรอป้ายหยุดตรวจเนี่ย
ด่านเห็นป่ะน่ะ
ก็นี่ไง ป้ายเขาเขียนหยุดตรวจ ผมก็นึกว่าวันนี้พี่ไม่ตรวจแล้ว
เฮ้ยป้ายหยุดตรวจหมายถึงยังตรวจอยู่นะ
พี่ก็เขียนอยู่วันนี้กำลังตรวจอยู่
เฮ้ยน้องดับเครื่องแล้วลงมาหน่อย ขออนุญาตตรวจค้นขออนุญาตตรวจค้น
คนอะไรพี่
คนอะไรพี่
ดูท่าทางเหมือนติดยา
ติดยาอะไรพี่ผมไม่รู้จักหรอก
เนี่ยไปไหนกันมาเนี่ย
คุณติดยาหรือเปล่า ผมเป็นทนายความ
อะไร
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่อะไรนะเดี๋ยวป๊อกเลยเนี่ย
อย่ามีปัญหากันต่อหน้าเจ้าที่ตำรวจนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับผม
สารวัตรครับ
แค่สารวัตรมาคุย
สารวัตร
พ่อเขาใหญ่กว่าสารวัตร
บริเวณวัดไปเลย บอกไม่ทันเอ้ย
ผมดูแล้วไอ้เสื้อตัวนี้ติดยาแน่
ๆโอ้ยพี่ผมไม่รู้จักหรอก
ๆดูที่คนนี่มียามีอะไรบ้างไหมคนนี่ในกระเป๋านี่ดูสิมีอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำไมเด็กแว้นต้องติดยาทุกคนเหรอ
มีอะไร
งานนี้คุณต้องอะไร
ขยันแจกกันนำบัตรมึงเนี่ย
เดี๋ยวต้องจับให้หมดเลยนะงานนี้ปล่อยไม่ได้
จับให้หมดเลย
อะไร
ถ้าว่าความกันไม่จบไม่สิ้นงานนี้พึ่งผมได้ครับ
ไปเลยไปไกลๆเลยไปอย่ามายุ่งกับกูเลยไปตำรวจกำลังเคลียร์เรื่องนี้อยู่
ผมไปดูคอนเสิร์ตมาพี่จริง
คอนเสิร์ตอะไรทำไมดูหน้าตาเหมือนเพลีย
ๆผมเต้นมาพี่
คุณเต้นเหรอ
ผมเต้นมา
เอางี้คุณมาเลยเต้นให้สารวัตรดูเลย
ฮะ
ผมจะเชื่อว่าคุณเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตมาจริงหรือเปล่าดูดิ สายย่อเลย
ยาวเลยแล้วเนี่ย
เติมแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
ถามจริงมึงอยู่นิ่งๆสักฉากไม่ได้เนี่ย
สารวัตรครับไอ้พวกนี้เล่นมาเต็มเหนียวเลยดูท่าทาง
ชัดเจนเลย
ผมปล่อยคุณไม่ได้นะ
เฮ้ยพี่
เอาเลยเดี๋ยวจะลงบันทึกประจำวันนะ
เดี๋ยวผมโทรเรียกนายผมก่อนเดี๋ยวคุยกับนายผม เดี๋ยวรู้เรื่องพี่ ฮัลโหลนาย
ถึงแล้ว
คุยนายผม
พี่สวัสดี พี่ผมบอกแล้วผมบอกตำรวจแล้ว
บอกแล้วแต่ผมไม่อยากบอกชื่อพี่ไง
นั่งคุยกับสารวัตรกันครับ
เฮ้ยผมถามง่ายๆเลยลูกน้องผมเกมได้ไง
มัน
เก่า
เฮ้ยคุณผมพูดง่ายๆเลย
ไม่ใช่เขาก็
สิทธิของคนเริ่มต้นจากการอยู่รอดและจึงคลอดมาเป็นทารก คุณมีสิทธิ์อะไรไปริดรอนสิทธิของเด็กผมนี่ผมส่องหมอแล้วเด็กผมผิดอะไร
แล้วส่องหมอคืออะไร
มันเป็นภาษาผู้ดีเพราะคุณไม่รู้หรอก เด็กผมเกมได้ไง
ก็เด็กของคุณดูท่าทางจะติดยา
ติดยาน่ะ
ให้ตายเถอะ
มันไม่ใช่นะ
นี่เด็กเด็กเรียนทั้งนั้นเลย นี่เด็กเรียนทำไมดูไม่ออกอะ
แล้วถ้าผมตรวจฉี่เขาเป็นสีม่วงคุณจะทำไง
เขาอาจจะกินน้ำอัญชันมันก็ได้
โอ้โห
อย่าเสียเวลาดีกว่า
แต่อาการมันออก
อาการมันออกนะ
อาการเขาตรงไหน เด็กมันเพิ่งไปติว
เอาอย่างนี้จ้าสองตัวนู้นน่ะคงปล่อยมันไปได้ละ
ปล่อยสองตัวนู้น
ปล่อยสองตัวนู้นไป
จับตัวไหนเนี่ย
แล้วก็จับไปตัวนี้เลยดีกว่ามันเนี่ย
เดี๋ยว
จับเลย
อะไร
คุณอยากย้ายไหม
คุณมีอะไรที่อำนาจอะไรมาสั่งสารวัตรย้ายเนี่ย
ไม่ไงถ้าคุณย้ายบ้านผมมีรถกระบะเดี๋ยวช่วยขนของ
โอ้ยจับไปติดคุกเลยไอ้นี่แหละตัวขายน่ะ
เฮ้ย
ดูท่าทางเรียนสูงนะคุณเนี่ย
ตอนสมัยเรียนนี่แอร์ตลอด
เกรดเอ
เอเย่นนี่แหละ
งั้นเอาไปเลยเอาไปติดคุกเลยไป
เอาตัวนี้
เอาไปติดคุกเลยเอาเข้าคุกเลย
มีอะไรอีก
ขอมาพี่
คุณ
ขอมาพี่มีพี่คนหนึ่งผมอุ่นใจ
โอ้โหมึงก็โทรเรียกกูมาเกมตลอดเลย
ไปเลย
บัตรครับผม ผมเป็นทนายความครับสมยศสุดทาง
เอาเลยเอาตัวนี้ไป
เอาตัวนี้ไปเลยตัวนี้ไปเลยไปติดคุกเลยไปติดคุกเลย
เดี๋ยวตรวจฉี่ด้วยนะคุณตรวจฉี่ด้วย
คุณพูดกับผมว่าไงนะ
คุณต้องตรวจฉี่
สภาพนี้มึงจะตรวจให้เปลืองอุปกรณ์ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไปเลย
ไปเลยไป
ไป
ขอบคุณมากนายอุตส่าห์มาช่วย
ไปเลยไปเลยขึ้นรถเลย
ขอบใจไว้จะได้ไม่ต้องเพ่นพ่าน มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ได้พวกเองนี่แหละขอบใจขอบใจ
ไม่เป็นไรนาย เดี๋ยวตอนอยู่ข้างในเดี๋ยวผมส่งโทรศัพท์ให้
เฮ้ยอย่าลืมตีเยี่ยมนะ
โอเค
เรียกมาโดน
ไป